สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2568 ครับ นี่คือตลาดสดยามมื้อแลงนะครับ แสงสังข์ทอง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้มาเห็นไข่มดแดงเด้อครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องมึงเด้อ นี่คือไข่มดแดงครับ ไข่ อันนี้เรียก เอาไข่มดแดงนี่แหละ เอา นี่ แต่แม่ไตงอมๆอยู่แสดงว่าสด สด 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 ไข่มดแดงเด้อ สดๆ อันละ 50 บาทครับ พี่น้องอยากกินตลาดแสงสังข์ทอง ผักหวานก็มี คันอยากกินให้มาตลาดแสงสังข์ทองยามมื้อแลงครับ แม่ค้าจะได้มาทุกมื้อนะครับ นี่เด้อ นี่ไข่มดแดงครับ แนวหายากครับ อาหารชั้นสูง หายาก หายาก อาหารชั้นสูง พุ้นน่ะ นะครับ 50 บาทเด้อนี่เด้อ แม่นหมดครับนี่ แม่นหมด แม่นหมด ใช่หมดนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ก็มีเด้อ หน่อไม้ก็มี
ก็ส่งไปให้
หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ก็มี ชึบ นี่นะครับ เอา ถ่าย
แต่ว่าบ่สุดท้ายบ่เหลือ
ถ่ายให้เบิ่งคักๆเด้อนี่เด้อ ชึบ นี่นะครับ เพิ่นเว้าเรื่องลอตเตอรี่นะครับเด้อ เพิ่นเว้าเรื่องลอตเตอรี่ <laughs> นี่นะครับ ไข่มดแดง โอ้ย งามๆเลย แซ่บๆบ่ครับ ผู้ขายลอตเตอรี่ว่าแซ่บๆ เอาไปก้อยบ่ครับบ่ เอาไปก้อย เอาไปก้อย พี่น้องอยากกินเด้อ มาตลาดแสงสังข์ทองยามมื้อแลงครับ ช่วงนี้สิมีครับ ผักหวาน ไข่มดแดงเด้อ เอา แม่ค้ากำลังคุยกันอยู่ครับ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อ ที่ติดตามรับชม หน่อไม้ก็มีนะครับ 50 บาท นี่ โอ้ หลายแนว สวัสดีครับ